ข้าวคลุกกะปิ วัตถุดิบข้าวคลุกกะปิ 1. ข้าวสุก 2 ถ้วยตวง ข้าวมีคาร์โบไฮเดรตเพิ่มพลังต่างๆ 2. หอมแดงซอย 1/2 ถ้วยตวง ในหอมแดงอุดมไปด้วยวิตามิน และคุณค่าทางอาหารครบถ้วน แถมยังเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย 3. กะปิ 2 ช้อนโต๊ะ ในกะปินั้นมีวิตามินดีที่กระดูกและฟันของเราต้องการมาก ป้องกันฟันผุ และคุณค่าทางอาหารครบถ้วน แถมยังเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย 3. กะปิ 2 ช้อนโต๊ะ ในกะปินั้นมีวิตามินดีที่กระดูกและฟันของเราต้องการมาก ป้องกันฟันผุ 4. กุ้งแห้งทอด 1/2 ถ้วยตวง สามารถเป็นอาหารเสริม มีแคลเซียมป้องกันภาวะกระดูกพรุน 5. ไข่เจียวหั่นฝอย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้ 6. ถั่วฝักยาว 1/2 ถ้วยตวง ประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ 7. พริกซอย 1/2 ถ้วยตวง มีสารต้านอนุมูลอิสระจึงช่วยชะลอลดรอยก่อนวัย 8. มะม่วงดิบสับ หั่นยาว 1/2 ถ้วยตวง มะม่วงมีวิตามินซีสูง จึงช่วยต้านอนุมูลอิสระเป็นอย่างดี ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณ 9. น้ำมันพืช นอกจากกรดไขมันแล้ว ในน้ำมันพืชยังมีวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ 10. กุนเชียง กินควบคู่กับผักไป จะมีเกลือแร่และวิตามินซีสูง ส่วนเมนูที่ 2 สลัดผัก สลัดผักเอาตามใจชอบ เช่น ผักกาดหอม ผักกาดแก้ว ผักกาดคอส ที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหารที่ช่วยเสริมสร้างควบคุมการทำงาน และช่วยควบคุมการไหลเวียนของร่างกาย 2. หัวหอมใหญ่ แตงกวา แครอท มะเขือเทศ จะมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามินเอ ช่วยต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวทำลายเซลล์ในร่างกาย 3. ธัญพืชที่น่าสนใจ เช่น ข้าวโพด ลูกเดือย เผือก ถั่วแดง มีคุณค่าทางอาหารสูง ทั้งวิตามิน แร่ธาตุต่างๆ ให้โปรตีนสูง และมีไขมันดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 4. ผลไม้ที่น่าสนใจ เช่น สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล สับปะรด ผลไม้เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การรับประทานผักผลไม้เป็นประจำจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาว และมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต 5. ไข่ต้ม 1/2 ฟอง ไข่ต้มสุกอุดมไปด้วยโปรตีน สังกะสี ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส กรดโฟลิก เอซิทิลลูทีน ซีแซนทีน วิตามินเอ วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B6 วิตามินดี และวิตามินอี 6. เพิ่มโปรตีนอื่นๆ เช่น ไก่ฉีก ปลา ปูอัด ขอบคุณค่ะ